ตรวจสอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดตากนะครับก็ยืนยันความพร้อมในการป้องกันและรับกลุ่มคนไทยที่เดินทางไปทำงานในประเทศเมียนมากลับประเทศนะครับคุณปัดเสรีรักษ์รายงานสดมาจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับเชิญครับ
ครับคุณอนุชาคุณจิรชตาครับเมื่อวานนี้นะครับทางรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้ลงพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับหลังพบว่าคนไทยที่กลับมาจากประเทศเมียนมาติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวน หกสิบห้า คนนะครับขณะเดียวกันทางผู้ว่าราชการจังหวัดตากเองก็ยืนยันนะครับว่าสามารถรองรับได้ครับ นายอนุทินชาญวีรกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและรองนายกรัฐมนตรีนะครับได้ลงพื้นที่อำเภอแม่สอดเมื่อวานนี้นะครับและได้เข้าตรวจเยี่ยมสถานที่ Local Quarantine ของอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเพื่อตรวจความพร้อมและขั้นตอนการดำเนินงานนะครับ ซึ่งพบว่ามีความรัดกุมนะครับและมีการแบ่งสัดส่วนที่ชัดเจนโดยสถานที่กักกันนี้จะแยกเป็นสามตึกนะครับยอดรวมห้องทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบแปดห้องและมีการจำกัดสถานที่ครับ โดยบริเวณที่พักของผู้กักตัวจะมีจุดตรวจเพื่อนำสารคัดหลั่งไปตรวจสอบที่โรงพยาบาลอีกครั้งหากพบว่าป่วยก็จะนำตัวไปรักษาทันทีท่ามกลางการดูแลของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขครับพร้อมกำชับเรื่องการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามให้มีการเตรียมความพร้อมหากเกิดเหตุฉุกเฉินครับ ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดตากเปิดเผยนะครับว่าขณะนี้ได้รับคนไทยจากฝั่งเมียนมานะครับมาแล้วจำนวนสี่ชุดทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคนซึ่งพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวนหกสิบห้าคนนะครับโดยโรงพยาบาลแม่สอดและใกล้เคียงยังคงสามารถรองรับได้และหากมีคนไทยจำนวนมากติดต่อขอเดินทางกลับประเทศไทยและเจอผู้ติดเชื้อจำนวนมากก็มีแผนดำเนินการที่ชัดเจนแล้วนะครับและได้คัดเลือกสถานที่เพื่อทำโรงพยาบาลโรงพยาบาลสนามไว้แล้วซึ่งอยู่ในขั้นตอนเตรียมพูดคุยกับชาวบ้านในพื้นที่เพื่อป้องกันการตื่นตระหนกและสร้างความเข้าใจให้กับชาวบ้านครับ
ที่เราได้รับการประสานมานะครับเราเอาเข้ามาแล้วตอนนี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคนนะครับแล้วก็พบว่ามีการติดเชื้อ หกสิบห้าคนนะครับที่เหลือข้างในเนี่ยเป็นการตรวจสอบเบื้องต้นแล้วนะครับว่าไม่ติดเชื้อนะครับอยู่อยู่ร่วมๆเกือบเกือบพันคนนะครับซึ่งเขาก็ทำงานของเขาอยู่ไปนะครับเราก็มีการประสานเพิ่มเติมไปว่าการตรวจสอบเชิงรุกที่ มีความละเอียดมากขึ้นเราก็จะให้เขามีการตรวจสอบในฝั่งนู้นเลยนะครับแล้วก็ถ้าใครมีอาการหรือว่าผลเป็นโพสิทีฟออกมาเยอะๆเนี่ยก็จะนำตัวเข้ามารักษา
แม้ว่าทางฝั่งจังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมาจะมีคนไทยเข้าไปทำงานมากกว่า หนึ่งพัน คนนะครับแต่การติดต่อขอกลับมายังประเทศไทยยังไม่ได้รับการประสานงานเพิ่มเติมแต่อย่างไรก็ตามทางการไทยได้ประสานไปยังทางการเมียนมาให้ช่วยเข้าตรวจสอบคนไทยที่ยังทำงานในฝั่งประเทศเมียนมาด้วยนะครับว่ามีใครที่มีการติดเชื้ออีกหรือไม่หากพบว่ามีและมีอาการหนักนะครับก็จะติดต่อขอรับตัวมารักษาที่โรงพยาบาลแม่สอดทันทีครับ ครับขณะนี้นะครับผมยืนอยู่ที่บริเวณจุดคัดกรองขาออกจากอำเภอแม่สอดนะครับซึ่งจุดนี้นะครับก็จะคัดกรองรถทุกคันนะครับที่มีป้ายทะเบียนต่างจังหวัดให้มาลงทะเบียนแล้วก็แจ้งจุดหมายปลายทางนะครับหากพบว่ามีอาการผิดปกติก็จะให้โรงพยาบาลมารับตัวไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งขณะเดียวกันก็เป็นการที่จะดักสกัดไม่ให้แรงงานข้ามชาตินะครับเดินทางเข้าไปยังตัวเมืองชั้นในตามมาตรการของจังหวัดตากครับคุณอนุชาคุณจิรชตาครับ
ครับขอบคุณคุณปัดนะครับ
ขอบคุณ